สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน ideartalk พออายุเริ่ม สามสิบห้า ปีขึ้นไปหรือว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว ร่างกายเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน แต่ว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือสมองของเราเริ่มติดอยู่กับความเคยชินค่ะ หลังจากที่เราอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าเริ่มจะ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เนี่ย คือการทำงานแบบอัตโนมัติค่ะ ตามที่ร่างกายของคุณเนี่ยเคยชินมาตลอดหลายปีนะคะ ตามโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณแบบที่ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาได้เคยบอกไว้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบฉุกคิด ไม่รีบรีโปรแกรมชีวิตของคุณใหม่คุณก็จะติดแล้วก็วนอยู่กับชีวิตแบบลูปเดิมๆ วันนี้นะคะ เดียก็เลยอยากจะแชร์ให้ฟังค่ะว่าคนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะทำอะไรและไม่ควรทำอะไรเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่ติดอยู่กับวงจรเดิมนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูถึงสิ่งที่ควรทำกันก่อนค่ะ สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับร่างกายของคุณ อารมณ์ของคุณ ฮอร์โมนของคุณ แล้วก็รวมไปถึงการเจ็บป่วยในอนาคตของคุณด้วย นั่นก็คือการนอนแบบเน้นคุณภาพค่ะ การนอนแบบเน้นคุณภาพเนี่ยไม่ใช่แค่การนับจำนวนชั่วโมงนะคะ แต่มันคือการที่คุณเนี่ยใช้ช่วงเวลาในการนอนหลับได้มีคุณภาพมากแค่ไหน และสมองในการนอนหลับของคุณเนี่ยมันสามารถซ่อมแซมแล้วก็สร้างเส้นทางประสาทใหม่ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานอนนะคะ ขอให้คุณสำรวจเลยค่ะว่ามีสิ่งใดที่มันรบกวนคุณบ้าง ในห้องนอนคุณมีแสงสว่างมากเกินไปไหม หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่านอนหลับไม่สบาย อุณหภูมิห้อง ผ้าห่ม หรือว่าการใส่ชุดนอนของคุณเนี่ยที่มันสะดวกสบาย พร้อมที่จะให้คุณเนี่ยได้วางหัวลงบนหมอน แล้วก็หลับลึกได้เลยทันทีหรือเปล่านะคะ หลายคนอาจจะหลับไม่ได้ในทันที แต่ว่าการนอนของคุณเมื่อคุณหลับไปแล้วเนี่ยมันต้องหลับแบบซ่อมแซมร่างกายของคุณได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก วันไหนที่คุณนอนน้อย คุณลองสังเกตได้เลยนะคะว่าอีกวันนึงเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยแปรปรวนขึ้น หงุดหงิดง่าย แล้วก็สมองของคุณเนี่ยอาจจะคิดอะไรได้ช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการนอนก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมากๆ อย่าเพิ่งไปถึงเรื่องของสมาธิ ถ้าคุณยังนอนแบบไม่มีคุณภาพนะคะ ต่อไปค่ะดูแลร่างกายของคุณให้เป็นยานพาหนะพลังงาน การที่คุณจะเดินทางสายพลังงานได้เนี่ยว่าคุณจะเป็นพลังงานที่ดี คุณจะสร้างเกราะป้องกัน คุณจะมีสนามพลังแม่เหล็กที่ดี คุณก็ต้องดูแลร่างกายนี้ของคุณเนี่ยให้ดี มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเชื่อมโยงกับการหายใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดิน การโยคะนะคะ หรือว่าว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งการ cardio เบาๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในหลายๆคน ถ้าคุณสามารถ bodyweight หรือเข้า weight ไปฟิตเนสอะไรแบบนี้ได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ สิ่งนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันลดละแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าเกิดในวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป หรือว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย แล้วคุณยังคงใช้ชีวิตอยู่กับการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวัน หรือว่ามีการแบบไปสังสรรค์ค่อนข้างบ่อยนะคะ สิ่งนี้เนี่ยอยากให้คุณเริ่มลองสังเกตร่างกายของคุณค่ะว่ามันไม่ได้ฟื้นฟูหรือว่าฟื้นตัวเร็วได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ในตอนที่คุณยังอายุแบบ ยี่สิบ หรือว่า สิบ กว่าอะไรแบบนี้ ช่วงที่คุณไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแทบไม่ต้องนอนเลย วันรุ่งขึ้นก็สามารถไปเรียนได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงวัย สามสิบ ขึ้นไป สี่สิบ ปีขึ้นไปแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าในการดื่มแอลกอฮอล์ของคุณ ถ้าคุณดื่มจนเมา คุณจะใช้เวลาฟื้นตัวประมาณ สามถึงสี่ วันเลยค่ะ และเรื่องของอาหารการกินก็เช่นเดียวกันนะคะ กินอาหารที่ลดอาการอักเสบค่ะ เช่น ผักผลไม้ ธัญพืช เพราะว่างานวิจัยเนี่ยชี้ว่าการอักเสบเรื้อรังก็คือปัจจัยการเสื่อมของร่างกาย แล้วก็สมองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารที่คุณเอาเข้าร่างกายเนี่ยนี่ก็สำคัญมากเลยทีเดียว สิ่งต่อมานะคะที่ก็สำคัญ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หรือว่าติดตามเดียมาหลายๆ อี พี ก็ขอยินดีด้วยค่ะ เพราะว่าคุณเข้าข่ายในการฝึกสมองแล้วก็ใจให้ตื่นอยู่นั่นเองนะคะในวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาในการนั่งสมาธิค่ะ เริ่มจาก ห้า นาทีก่อนก็ได้ หรือถ้าใครถนัดและทำเป็นประจำอาจจะเป็น ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อออกจากโหมดวนซ้ำ หรือว่าการใช้ชีวิตแบบวนลูปเดิมของคุณที่ผ่านๆมา การทำสมาธิอะค่ะ มันจะทำให้คุณอะมีสติอยู่กับการใช้ชีวิต และคุณรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ หรือว่าความคิดอะไรในอดีตที่มันกลับเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจ หรือว่าทำให้วงจรประสาทของคุณเนี่ยมันเดินเส้นทางเดิม คุณก็จะมีการรู้ทันมันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำ ดอกเตอร์โจเนี่ยบอกว่าถ้าคุณสามารถรู้สึกขอบคุณก่อนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น คุณก็กำลังสอนร่างกายให้เป็นอนาคตอยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมาธิบวกกับการขอบคุณเท่ากับว่าคุณกำลังมีอารมณ์ที่สูงส่ง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รัก อารมณ์แห่งความสุข อารมณ์แห่งความสงบ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของการรีโปรแกรมชีวิตใหม่ของคุณ ที่เดียอยากให้คุณเนี่ยตั้งใจทำและอย่าปล่อยปละละเลยกับชีวิตตั้งแต่อายุช่วงเท่านี้เป็นต้นไปแล้วนะคะ ต่อมามาดูเรื่องเงินกันบ้างนะคะ อายุแบบนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงวัยที่เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตที่มันมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณสร้างเส้นทางการเงินแล้วก็การงานที่มันไม่ผูกกับความกลัวจนเกินไปค่ะ คน สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยมักจะติดกับกับความกลัวความไม่มั่นคงค่ะ เลือกงานเพราะเงินไม่ได้เลือกเพราะคุณค่านะคะ หรือว่าคุณอาจจะละเลยสิ่งที่คุณรัก แต่ว่าให้ผลตอบแทนน้อยกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ควรจะเริ่มมองว่าเงินเนี่ยเท่ากับพลังงานเหมือนอย่างที่เดียเคยบอกไปว่าเงินชอบคนที่จิตสงบค่ะ อยากให้คุณน่ะมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำหรือแม้กระทั่งคุณทำงาน คุณก็มุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน ไม่อยากให้มองเงินเป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำงานได้ดี มีสมาธิแล้วก็โฟกัสกับมันมากพอ เดี๋ยวสิ่งนั้นจะตามมาเองค่ะ แล้วก็ต่อมาสิ่งนี้สำคัญค่ะ ให้เวลากับความสัมพันธ์คุณภาพอายุช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องคัดกรองคนในชีวิตนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยในช่วงที่คุณยังมีแรงมีกำลัง หรือว่าสมองของคุณมันยังสดใหม่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอใครในชีวิต คุณก็จะสามารถกลับมา refresh ชีวิตใหม่ของคุณได้ และคุณก็อาจจะไม่ได้ดูดซับหรือว่าซึมซับพลังงานของคนรอบข้างมากจนเกินไป แต่ในช่วง สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ พลังร่างกายของคุณอาจจะเริ่มถดถอยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้คุณเนี่ยฝึกสมาธิมีสติ แล้วก็เริ่มคัดกรองคนรอบตัวหรือว่าคนในชีวิตของคุณ ให้พยายามเลือกอยู่กับคนที่พลังงานดี แล้วก็สนับสนุนคุณ พูดจาดีต่อคุณ เป็นกำลังใจให้กับตัวคุณ ไม่บั่นทอนกันนั่นเองนะคะพลังงานของคนรอบตัวเนี่ยมันจะสะท้อนมาถึงเราค่ะ ยิ่งคุณฝึกมาสายพลังงานสายสมาธิแบบนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถรู้สึกแล้วก็ซึมซับพลังงานของคนอื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเลือกดีๆนั่นเอง อยู่กับใครแล้วใจสงบ สมองผ่อนคลาย แปลว่าคุณก็อยู่ในสนามพลังงานที่ดีค่ะ ที่พูดมาคือสิ่งที่ควรทำ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ไม่ควรทำกันบ้างนะคะ ไม่ควรปล่อยให้ชีวิตขับเคลื่อนด้วยอดีตค่ะ สมองของคนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป หรือว่าเข้าสู่วัย สี่สิบ กว่าเนี่ยนะคะ จะชอบวนลูปค่ะ เช่นทุกเช้าเนี่ยคุณจะติดอยู่กับการโปรแกรมชีวิตแบบเดิม ทำแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม ตื่นมาปั๊บทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเลย หรือแม้กระทั่งคุณก็พยายามฝึกแล้ว แต่สิ่งเก่าๆอดีตเนี่ยมันก็กลับเข้ามาใหม่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าการฝึกฝนเนี่ยมันค่อนข้างยาก สิ่งนี้ล่ะค่ะ คืออยากให้คุณเนี่ยเป็นนักสังเกต ใช้สติว่าคุณเนี่ยกำลังเป็นนักแสดงที่เล่นบทซ้ำโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคิดให้ทันอย่าปล่อยให้อดีตมาขับเคลื่อนชีวิตคุณค่ะ และต่อมาไม่ใช้โดปามีนราคาถูกค่ะ ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนนะคะยิ่งการเข้ามาของสื่อโซเชียลหรือว่าการมีแอปพลิเคชันอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณได้ติดตามข่าวสาร ได้ดูคอนเทนต์อะไรนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่เดียจะบอกว่าดีหรือว่าไม่ดีนะคะ แต่เดียอยากให้คุณน่ะอย่าเสพติดโดปามีนแบบนี้จนเกินไปค่ะ ในการที่คุณถ่ายคลิป การเสพโซเชียลมากๆนะคะ มันจะทำให้ระบบการทำงานของสมองคุณน่ะกลายเป็นคนโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้น้อยมากๆ เพราะว่ามันคือการเปลี่ยน การดูประเภทของคลิปไปเรื่อยๆอะค่ะ สมองมันเคยชินกับการที่มัน อ๋อ ดูอันนี้จบปั๊บต้องดูอันต่อไปต่อเลย แล้วมันก็เป็นการเสพโดปามีนแบบแบบราคาถูกที่เขาพูดกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ไปเรื่อยๆสมองของคุณเนี่ยก็จะเสพติดแล้วก็เคยชิน กลายเป็นว่าถ้าคนไถโซเชียลแบบนี้ก่อนนอน ต่อให้คุณนอนหลับไป คุณก็จะไม่ได้การนอนที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลองลดละโซเชียล จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติคุณทำได้นะ ในหนึ่งวันนะ เดียอยากจะให้คุณอะดูเลยค่ะ เวลาจากหน้าจอนะ ว่าวันเนี้ยคุณเนี่ยใช้โซเชียลไปกี่ชั่วโมง เพราะว่าส่วนใหญ่การไถโซเชียลของเรามันก็มีทั้งเรื่องที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าคุณอาจจะพูดว่าเบาสมอง แต่นั่นแหละค่ะ มันก็คือการเล่นโซเชียล แล้วมันจะทำให้การทำงานของสมองของคุณอะมันไม่โฟกัส แล้วก็ไม่มีสติกับการใช้ชีวิตมากพอ สิ่งนี้เดียยืนยันมาด้วยตัวเองแล้วจริงๆนะคะ คือเดียอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่กับการอ่านข่าวบันเทิง หรือว่าจะต้องมีการอัปเดตข่าวสารในบ้านเมืองนะคะ ก็อาจจะมีการต้องไถโซเชียลบ่อยหน่อย แต่กลายเป็นว่ามันทำให้เราอะ มีสมาธิที่น้อยลงโดยไม่รู้ตัว แต่พอช่วงไหนอะค่ะที่พักจากโซเชียลเยอะๆอะกลับรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันน่ะมันมีคุณภาพมากขึ้นจริงๆค่ะ และการทำงานของเราอะมันก็ไม่ได้ด้อยลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลองเลิกเล่นโซเชียลดูบ้างนะคะ หากว่าคุณจะดูคลิป ในช่องทางโซเชียลมีเดียที่มีคุณภาพ เช่น อาจอาจจะเป็นช่อง YouTube ที่คุณเนี่ยเคยกด Subscribe เอาไว้ หรือว่าคุณรู้ว่าคุณสนใจในด้านนี้ และเป็นประโยชน์ต่อการเปิดทั้งทีของคุณ ก็เปิดให้มันคุ้มต่อการปฏิบัติ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในแต่ละวันนั่นเองนะคะ แต่อย่าไถโซเชียลมั่วๆไปเรื่อยๆ เดียรับประกันกับคุณได้เลยว่าคนที่เสพติดโซเชียลมากๆแบบนี้ ในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะเป็นซึมเศร้าได้ค่อนข้างมากจริงๆค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อย่าใช้โดปามีนโดยการกินของหวาน กินแล้วมันหายเครียด หรือว่าเอาอาหารเนี่ยมาแก้เครียดอะไรแบบนี้เป็นต้น นานๆทีถามว่าได้ไหม เพื่อที่จะทำให้สมองหรือว่าร่างกายของคุณมันสดชื่นบ้าง มันมีได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณให้รางวัลแบบเนี้ยกับชีวิตตัวเองเนี่ยบ่อยจนเกินไป มันก็คือการเสพติดโดปามีนที่มากเกินควรนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยที่คุณรู้สึกว่าโอ้โห มันรักจังเลยอ่ะ มันยากจังเลย คือในวัย สามสิบห้า บวกกับ สี่สิบ บวกเนี่ย ปัญหาที่มันตามมาอย่างแรกคือระบบเผาผลาญมันจะน้อยลงมากๆ ถ้าคุณไม่ดูแลแม้กระทั่งเรื่องของการกินอาหารโดยเฉพาะของหวานอะไรแบบนี้ที่รู้สึกว่ากินแล้วมันสดชื่นเนี่ยนะคะ ร่างกายของคุณมันก็จะยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญของคุณแย่ลงแล้วร่างกายก็จะอักเสบมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอเถอะค่ะ ให้มันกลายเป็นมื้อที่ให้รางวัลกับคุณเองเท่านั้นจริงๆ อย่ากินมันทุกวันจนรู้สึกว่าวันนี้กินข้าวแล้วยังไม่ได้กินหวานเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้สมองคุณนะมันไปชินกับความสุขแบบชั่วคราวดร.โจก็เลยแนะนำฝึกให้เราเนี่ยรู้สึกดี โดยที่ไม่ต้องรอเหตุผลภายนอกเลยค่ะ คุณอาจจะไม่ต้องรอว่าต้องทำแบบนี้คุณถึงจะรู้สึกดี ต้องได้ไปเที่ยวที่นี่คุณถึงจะรู้สึกดี คุณต้องมีเงินเท่านี้คุณถึงจะรู้สึกดี ให้คุณทำสมาธิ แล้วก็รู้สึกดีกับมันก่อนได้เลยนะคะ มันก็คือการฝึกคล้ายๆกับ manifest หรือว่า visualization นั่นเองนะคะ และสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นในทั้งเรื่องของการดูแลร่างกายของคุณนะคะ แบบองค์รวมเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ เพราะว่าอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป สี่สิบ ปีขึ้นไป คุณรออะไรอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือกคัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่ข้างในของตัวคุณเองเลยค่ะ คุณไม่ได้แก่ แต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดใหม่ ถ้าคุณยอมที่จะรีโปรแกรมชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือดูแลร่างกายนี้ค่ะ ก่อนที่คุณจะส่งคืนไป ให้มันเป็นยานพาหนะของพลังงาน ฝึกสมาธิเพื่อออกจากโหมดวนซ้ำ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับคนที่สามารถส่งพลังบวกให้กับคุณได้สิ่งที่ไม่ควรทำคืออย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับอดีต หรือว่าไปติดโดปามีนราคาถูก หรือแม้กระทั่งอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน แล้วก็ละเลยสุขภาพของตัวเอง ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาบอกเอาไว้นะคะว่า ไม่ว่าพันธุกรรมหรือว่าครอบครัวของคุณเคยเป็นยังไง คุณไม่ใช่เหยื่อของยีน ไม่ใช่เหยื่อของสิ่งแวดล้อม คุณคือผู้สร้างชีวิตใหม่ด้วยจิตใต้สำนึกของคุณเอง และก็ทุกคนในวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป ก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนบทใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้ก็แสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ย คุณกำลังอยากเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเดียอยากให้คุณลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ เช่น นั่งสมาธิสัก ห้า นาทีคืนนี้ ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายที่นั่งสมาธิมาตลอด ลองเริ่มแบบนี้ก็ได้ แล้วถามตัวเองนะคะว่า ฉันอยากให้อนาคตของฉันเนี่ยรู้สึกแบบไหน แล้วค่อยๆสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่ในใจของคุณเอง วันนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ